แล้ว
รอบที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดี
<laughs>
จะได้ชาวไทยอยู่ตั้งห้านทุกคน ตั้งห้านอยู่แคมทาง ตั้งห้านเอ็ดกิน
สบายดี อยู่ดีไปแหงบ่สุขสุคน ที่แถบเป็นช่องบ่าวภูไท มื้อนี้กันยัง <laughs> อยู่โฮอยู่โซนช่วยสารคือเก้าทุกคนเลย พุ่น ว่าจะเฮาป่ากะคือฟ้าครึ้มฝนอยู่ พายุเฮาช่วงนี้ 2-3 มื้อพุ่นเขาเจ้าข้าวนะ ก็เลยไม่ได้หาป่าทุกคนเลย เอาไปเฮาเบิ่งกันเฮาเปิดยาหน้ากันเด้อ แล้วกันเจอกันตลอดไปทุกคน เอากาเสมาให้เขาไปกินบัดนี้ จ้ะสาไทยเอ็ดไปกิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เรารุ่นนำกันว่าเย็ดไปกินมัน
ไปลอยเด้อคนมื้อนี้นะ <laughs> เป็นแต่แฝงเด้อเมียข้อยเด้อ
ย่องย่องเอาไว้
<laughs> เพิ่นสวนผักเพิ่นก็ได้หลายเติบทุกคนเพิ่นโปะนะเป็น มาแตงเป็นผักมาเคาะมาคือ แผนการค่อยว่าสิเอ็ดฮอดถึงบ่เคยสาวเพื่อไทยนะ ก้น นั้นมันอ้อแล้วก็สิเอ็ดฮอดฮอดถึงบ่ฮอดคุมบุ่มบ่ ดูสายมักขนาดมาโกยนี่
นี่ ว่าไว้เยอะว่าไว้เยอะตะแห้งผัดพ่นลิ้นช่องมือเลย เน่าเสร็จแล้วแหละโกยนี่
สบายดีป้าโตสบายดีเอ้ย แม่เจ้า สวัสดีก็ก้มดูฮอดพื้นดู
เอ็มไพ
เอ็ดเปอร์อะไร
เอ็มไพ
เออเอ็ดบางไพ่โอ้เอ็ดบางไพ่เป็นดอก
นี่ ไทย
สวนครัวเฮาก็ ปุพอได้กินแล้วก่อนเลยคือหมูหุ่งอะสามกก โอ้หลบมาแล้วเห็นปะแบบนี้เดี๋ยวจะเฮาป่ากะเฮาไม่ได้ทุกคนเลยเฮาไปก็มีม่านคือเก่า ถ้าเฮาไปก็เสียเวลาซื่อ หากินไม่ได้ทุกคนถ้าว่าอากาศแบบนี้นะ นี่มันเฮาก็โหใหญ่เติบแล้วทุกคน นี่เห็นปะ <laughs> นี่ ก้นกินตลอดทุกคนเลยนี่ ด้วยสายมากขนาด มักอึบใส่น้ำตาลนะคน มักเลย แต่ข้อกันยังมัก <laughs> เพราะแต่ดูสาย กำลังออกบี โทรศัพท์ไทย ผู้พอได้กินพี่น้องเลย มาแต่งแต่มา มีผักหอม <laughs> คอไก่เอาก็เป็นคอไก่ห้างอ่ะทุกคน คอไก่คอเป็ดเฮา กินเหาะเดี๋ยวเป็ดก็โอ้ยเขาเจ้าหลัก ก็เลยมาเอ็ดบอดเก็บเครื่องเก็บของไอ้บัดนี้ แต่เก่าเครื่องของหอปลาอยู่ ตัวนั้นนะตูบนะตูบคนไผ่นั้น บัดนี้เฮาเอามาดังไผ่เลยก็มันหกแล้วก็เลยเอามาพี่เครื่องของเป็นรถจักรนี่ก็เลย อันนี้ก็รถจักรคู่ใจเด้อคนเด้อ <laughs> แต่ค่อยเป็นผู้บ้าเลยรถจักรคันนี้นะ เดี๋ยวนี้เป็นอีห้างแห่งเลย ขี่ขึ้นภูเฮอบอลลูนเพิ่นขี่ขึ้นภู คือสิเป็นอยู่ตัวคน มันไปดองของชาวผู้ไทยนี่ ถ้าว่ามันไม่เป็นนี่เราสังเกตก็ฮู้เลยนี่น้ำมันบ่ อันนี้น้ำสีใสๆอยู่น้ำสะอาด ถ้าว่าน้ำมัน ขุ่นๆแล้ว รับประกันเลยว่ามันไม่เป็น แต่ว่างวดนี้นะปีนี้นะเขาว่าเฮ้ย 90% เลย มันต้องเป็นแน่นอนทุกคน <laughs> ก็ขอบเจอ FC พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวที่คอมเมนต์มาบอกเฮ้ยวิธีเอ็ด น้ำไม้ดอกทุกคน เขาว่าได้พ้นนะ <laughs> ก็มาขอบใจหลายเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง อ่ะไปไอ้คบไปกินเฮาบัดนี้ มื้อนี้ก็กินขี้มือสาวผู้ไทยคือเก่า
ป้าขมลี
กินขี้มือสุดที่รัก <laughs> ได้เลย บาดมือจะเลย
น้ำปะมือเลย
เมื่อกี้นี่ก็ เย็บต่อเมื่อกี้คือห้องวากอยู่
เย็บต่อ ลองคอง
<laughs> ลองของ แม่ต่อหลายหลายแล้วคนเลย ตามเบิ่งนี่มันอยู่แถวอ้อมเหินนี่แหละเพราะว่า แถวอ้อมเหินเป็นป่าไปทุกคน ได้ป่าไปเลย ยันอยู่แคมป์โห้ยเบยเนาะ ต่อนะ คำว่าอยู่ช่วยมันต้นหอมไม่ได้ดอกเฮาฉีดยาแบน เฮ็ดไปกินเลย
ทอด
ทอดปลา ตำบักหุ่งบ่ ไม่ได้ไปกิน
ไม่ได้เปิดกิน
<laughs> ทอดปลาตำบักหุ่ง
บอกว่าไทยว่าไม่ได้เปิดกินทอดปลาตำบักหุ่ง ซอยแล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นเวลาเราทอดแหละ มันจึงเข้าเนื้อเข้าหนัง ทอดกรอบๆกินกับตำมะฮุ่ง ประเภททอดประเภทปิ้งนี่กินกับตำมะฮุ่งเข้ากันค่ะ กินเบิดบ่สี่โต
ไปกินตอนเที่ยงอีก
เนาะ
เฮ็ดไว้ เป็นประเภทปิ้งนี่ ต้องมี คาดเขาจึงไข่นะคันคาดเขาจึงไข่แล้วแล้วแหละ จะได้ผามันหอม
ผักเทียมกระเบิดเลย
เทกระเบิด
ซอสหอยกระเบิด แล้วเป็นแนวเบิด
แล้ว ข้องอ่ะ คันปิ้งทาบ่ได้อะคักคนนึงสิ
แบบเลยก็แซ่บ คันได้อยากเข้าได้แห้งเข้าจำแจ่วยังแซ่บเข้าละล่ายังแซ่บนะ เบิ่งคันว่าได้คันว่าเรื่องเอ็ดกินนะคุณนะคุณนั่งท่า
สุดยอดมาก
กินกล้วยหมดช่องสามหน่วยเลย
มันเปิ้นก็ตก ทิ่มลูกมันเปิ้นน่ะ
เอามืออี
ทิ่มเอาตะเมอตะเมอ
กล้วยหน้านะคือบักละลาย
โกยอะไรไปปลาตะเมอไป เปิ้นแล้ว
สุดแซ่บเลย
ฟ้าหลมเลย
ลมแหงเลยมันนี่พายุเข้า
สองสามมือ
ขึ้นภูไม่ได้เลยอันตราย
เป็นผู้ยันไม้หักตะโพเลยเนี่ย
แม่ ขึ้นภูอันตราย ยังไม่ทันได้ทอดซ้ำหอมห่วยๆกันเลย
ไอฟู
มันดอนเถอะ
โอ้ ไอฟู โอ้แต่ฟูโอ้แต่ฟู
ชอบคือความสุข อยากกิน อดใจรอจะไหนจะสุก
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่
จะกินจะกิน
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่
จะกิน
ลูกสายนี่
จะกิน
ประเภทต่ำ มากขนาดทุกคนเลยเฮ็ดฉันบ่เคยกินนะ
จ้าบ้าง จ้าจ้า
ไม่ได้ เป็นเสียบได้เลย เป็นตั้งห้าน <laughs> หาแคมทางเฮ้อเด้อ
จะได้ชาวไทยอยู่ตั้งห้านทุกคน ตั้งห้านอยู่แคมทาง ตั้งห้านเอ็ดกิน <laughs> เปิดสนับสนุนชาวไทยสนับสนุนได้เด้อทุกคนเด้อชาวไทยก็อย่าหาเงินตั้งห้านอยู่แต่ตั้งไม่ได้แต่ว่าก็งบเป็นยังไม่ได้ไปเลยอันนี้ก็กำลังจะตั้ง ชาวไทยว่าอย่าหาเซากับร่างขาก่อนทุกคน ได้เงินเลยจากหาพาแอม เพื่อผู้จะสนับสนุนก็สนับสนุนได้เด้อ
มาหุ้นส่วนกันสิ
มันชวน
<laughs> 50 50ปันกัน
พอเล่นเนาะตอนนี้เนาะ ทำลายกันกินจ้ะ
ทำลายมีแซ่บ เบิ่งดู
ปลาเขาก่อน แล้วมันแตะปังพี่ ติดหม้อบ้านหรือไม่ติด
มีดิ
โอ้ เกือบ
เกือบติด
ติดแต่กันติดอยู่นั่นเลย
เพิ่มมันซีนแห้งก็ได้ มันซีน มาพอปีนครับ
บัดนี้เราต้องกดก่อน
นี่เลยผมนะฮะ ตัวเถียวมากินตลอด <laughs> สดชื่น <laughs> แต่แซ่บไม่แซ่บแต่คนเลยสดชื่น
กินได้เบิดทุกอย่าง
ครอบครัวเล็กน้อยนะคนเออครอบครัวน้อย <laughs> ชีวิตพอเพียงแต่ว่า
แต่ไม่เพียงพอ
มีเพียงพอทุกคน จะได้เพื่อกันยังพอกระเทินอยู่นะ ยังมีได้ นี่ก็ว่าอยู่ตั้งห้านโทรศัพท์ไทยอยู่แคมทางก็ ยังไม่ได้เงินทุกคนเลย ว่าจะตั้งคันว่า คันตั้งได้ก็เสียเอาไม้กลมไม้ยังโบ่งอันนั้นนี่ ไม้อันนี้นะไม้เต้าหู้คาถา ไม้ยังโบ่งทุกคน เอ็ดเช้าแล้วก็แอมพาไม่เฮก่อน
สาวไทยนะเอ็ดฮันเสริมสวยเด้อทุกคนสาวไทยนะเป็นช่างเสริมสวยแต่ว่ามีได้ครบวงจรดอก มีซะรีดไดแล้วก็ซักคอซักคิ้วนี่แหละทุกคน แต่ว่าอาหารชาวไทยมันอยู่ในโพดและชาวไทยอย่าตั้งอยู่ในแคมทางเลยทุกคน
แม่น
อยู่ตั้งอยู่ออกนอกๆนะ
แบบว่ามันอยู่ไกล
เขาไม่เห็น
แคมทางเพิ่นบางคนก็แบบเขาเจ้ากลายมาเขาเจ้าก็มีคิดว่าเป็นฮ้านทำโชยอะนะเขาคิดว่าเป็นเหิน บางคนก็มีฮู้ นอกจากว่าคนที่ เขตนี้บ้านนี้บ้านห้วยชานนี่จึงฮู้เขาว่าเป็นบ้านอื่นเป็นห่างออกจากประมาณ4-5 ลักก็เขาเจ้าไกลทางเขาเจ้าก็มีฮู้สำหรับเป็นฮ้านชมโชย ว่าจะตั้งฮักพวกวังโกโก้ยอะนะ แต่ขาโกโก้ยออกไปนอกพุ่น เฮอมันเคแคมทาง แน่จะว่าเขาฮู้นะคนอันนี้เขามีฮู้ใช่ไหมนะ มันไกลเพิ่น
เขา เว้าเซอร์ชาวไทยว่าอันฮ้านเจ้านะฮ้านลี้ลับเขาว่าชาวไทยก็บ่รู้จักคือกันเป็นย้อนแบบมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะเวลาเขาเจ้าแหนมเบิ่งแหละแบบมันมีเห็นฮ้านทุกคนเวลาแบบเขาเจ้าขี่รถไกลแหละแหนมเฮามามันมีเห็นฮ้านนะเขาเจ้าเอิ้นตั้งชื่อว่าฮ้านลี้ลับ
เขาคือแบบเป็นเหิน
แม่นเขาคือว่าเป็นเหินเขาไม่คือว่าเป็นฮ้านค่ะทุกคนและชาวไทยนะขับพันเลยอย่าตั้งฮ้านฉันนี่ก็อย่าตั้งก่อน ตั้งพอได้
เพราะว่า เฮาเอ็ดอยู่เหินเลยทุกคนมันบ่
ชาวไทยเอ็ดฮ้านอยู่เหินเลยเอ็ดเหินอยู่ฮ้าน
<laughs> ก็แม่นความเขาได้เข้าแนมา แต่ทางเฮามาก็เป็นคือเหินนี่มันแม่นเป็นคือฮ้านซ้ำ บ่เลขก็พอนะอ้าย ไปตั้งฮ้านให้แม่ ชื่อเบ่
สดชื่น
สดชื่น เลขเบอร์เลขสดชื่น
เลขเปิดออกอย่าบ่ออกบอกแม่ซื้อเลข800เออ400ก็ได้มีหอคอ800 400ก็พอแล้วแม่ตั้งฮ้าน
400 <laughs>
ตั้งฮ้านเอ็ดผม
นี่เลย
อาชีพของชาวไทยก็คือ อาชีพหลักๆก็คือเอ็ดฮ้านเสริมสวยทุกคนเลย ก็เลยไม่ได้ฮู้ไปเสือเปิดฮ้านหาเงินแน่พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกนะพอได้ซื้อปลาแดกแป้งโหนของมื้อนี้นะ
ดูน้ำไหน
ก็เลยไม่ได้ไปเสือทุกคน
ดูน้ำไหน
ถ้าเบิ่งคลิปอยู่เหินไลน์ก็อย่าเผาเปิดเผานายกันเด้อ
แล้ว
รอบที่หนึ่งผ่านไปได้ด้วยดี ติดหม้อกระทะนิดนึง เออจับได้ปีนปรับแล้วไม่ได้ที่ อ่า บ่เป็นหยัง ติดหม้อกระทะบ่เป็นหยัง
พอเป็นเชฟได้อยู่บ่ทุกคน <laughs> พอเป็นเชฟได้อยู่บ่อาชีพอ่ะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มันฮ้อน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 
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมันแตะเด้อ
ครับ
<laughs>
ใจ
ทอด สองตัวยังทอดไว้กินตอนเที่ยง
ได้กินของแซ่บต้องอดใจรอ
นี่เหรอ
กิน
อ่ะกิน โอ้โห
โอ้น่าจะแซ่บ
เก็บเขาไป
มื้อดีจะได้กินแล้ว
ฮัน
เออ
แซ่บ
หุ้มเลย
กิน ฮัน
ฮอน เดี๋ยวมันเย็นก่อนเขาเดียว เออ
เป่า
เออเป่า
เป็นเจลเต็ม
เผ็ดไปหน้าเลยเลยไม่เตะข้าว สิ่งที่ขาดไม่ได้ตำบักหุ่งค่ะ คือปลาร้า
สละ
หรือว่าปลาแดก
แดก
เหม็นเหม็นเหม็นก็ยังกินนะคนเลย
หอม สำหรับสาวสายหอม
คือพากันกินพากันซี่ตอนมันเหม็นก็ได้ แต่เหม็นก็ความเหม็นอย่างอื่นเนี่ย
เป็นปลาแดก
<laughs> ยังมีแต่กิน
แต่เป็นปลาแดกนี่เหม็นแซ่บ ไม่ได้มาเล่น
น่าจะยาก
ทำนี่ก็แซ่บแล้วเนาะ ปลาเตอร์ แซ่บแซ่บ
ลงมือได้บัดนี้ กินอายกินเอา
กินนี่
กินอันนั้น <laughs> มันเกเวนเกเวนเนี่ยมันกินยังไม่แล้วนะ
อืม
มาเด้อ
กินข้าวไปนำชมวิวไปนำแล้วก่อน
ชมวิวคำทางไปนำ
อ่ะมากินข้าวนำกัน ช่วงนี้กันยังไม่ได้ไปบ้านแล้วก่อนเลย เดี๋ยวที่ศาลไปเหอะไปศาลแล้วก่อน เขาจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้คนนะพายุเขา
เอาแต่ตัวมันน่ะ
ขอบคุณเด้อครับขอบคุณแต่ค่ะ
หลังจากกินข้าวกันน้ำแล้วก็สิไปหาเอ็ด หาเนื้อซาบไทย หรือว่าตูบทุกคน <laughs> ว่าจะเอ็ดอยู่หาเครือแคมทางพุ่นบัดเลยนะ นี่เสียหาเอาไม้นี่ละเอ็ด เอาไม้ยังโบงนี่ เอ็ดเสามัน แล้วก็กรอบแล้วก็หาเอาไม้ ไผ่ ไม้ไผ่บ้านเอ็ดก่อนมัน แล้วก็จะเอา อันเอาแอมนะเอา ผ้ากระแตะผ้าไม่เฮนะ ออม แต่ <laughs> มันจะเป็นหรือบ่เราก็ได้ลองเบิ่ง อันนี้ไอ้ชาว กุ้มเราปีหนึ่ง2 ปี เอ้าเพื่อเฮามาเบิ่งก็ขอมาขอบใจหลายเด้อ ถ้าพลาดเลยก็ขอโทษขออภัยหลายทุกคน เจอกันคลิปหน้าพวกเฮาสิไปทางเด้อไอ้กินเพื่อก็ฝากติดตามชมเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกคน